รู้สึกต้องการ SuperMap แต่ว่าคณิตศาสตร์เราไม่ได้เรียนที่ออนไลน์นะครับ
เขิน
คณิตศาสตร์เราเรียนที่เมื่อการเงินกลายเป็นทักษะยุคใหม่ที่เทียบเท่าวิชาวิทย์คณิต
เฮ้ย โห
โค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชนี่ไงเราต้องทำนี่ด้วย โยนปากกา
นี่คิมิโนโตะ
เก๋าน้องเก๋าโอเค เก๋าหน่อย โอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราครับ ผมติวเตอร์จาก TUTOR-CREATOR และฟ้องจาก
เอฟ ซี Miss
ถูกต้องครับผม
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนี่
ขึ้นหมดเลยนะครับ กดที่ตัว I โหเหนื่อยเลย
นักตัดต่อทำงานนะ
เราเราจะมาเล่าประวัติของเรากันคร่าวๆนะครับ ประวัติของเรานะครับ พวกเราเนี่ยเป็นพวกเราเนี่ยก็เรียนเก่งเก่งเรียนเก่งครับ
แต่ยังไม่สุด
แต่ยังไม่สุด รู้สึกต้องการ SuperMap เฮ้ย ต้องการ SuperMap
นี่ ต้องการ X-Map นะโห
ศูนย์กลางนะครับอ่านจุด
ถูกต้องครับ
รู้เลย
X map ของ
เราก็เลยไปเจอกับ
พูดถึงใคร
วงกลมไป
พูดถึงใครครับ เรา เลยไปเจอกับ
Supermap X ของวงกลม
พี่โหน่งออนดีมาน
พี่โหน่ง
สวัสดีครับ
นั่นเอง
ยินดีต้อนรับครับผม
น้องๆพี่โหน่งออนดีมานนะครับ
ยินดีต้อนรับครับพี่โหน่ง
ดัง
ไม่ ไม่มานะครับ ไม่มา
เป็น insert
มาเป็น insert แทน พี่โหน่งออนดีมานนะครับ ก็ได้ทำให้เราเนี่ยมีมันสมองด้านฟิสิกส์ซึ่งรวมถึงเรื่องของการใส่เสื้อสีดำแล้วก็การโยนปากกา เก๋าน้องเก๋า แล้วก็พี่แกชอบเล่าเรื่องอะไรครับ
ชอบเล่าเรื่องสงครามโลกครับผมหนึ่งสองมาหมดเลยครับตุ้ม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 
รวม
เป็นประวัติศาสตร์
แล้วก็สามก๊กด้วยครับผม เล่าอยู่สามเรื่อง
เกงจิ๋วในยุคสามก๊ก
ชอบเลยครับ
มันเป็นเมืองที่คนแย่งกัน เพราะมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วเมืองจีนได้
ตุ้ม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 
ถือว่าเป็นการทำคลิปนึกถึงนะครับ เด็กปีหนึ่งก็อาจจะมีการนึกถึงกันบ้าง นึกถึงพี่โหน่งหน่อย เพราะว่าไม่ได้เรียนแล้ว เราเรียนตั้งแต่มหนึ่งยันมหก แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้ว ขาด feel เลยครับ เสาร์อาทิตย์นี่ต้องเปิด ต้องเปิด ถ้าตอนมต้นนี่ยังเรียนที่สาขา เรียนที่ไหนกันนะเลยสาขาไหน
วิสุทธานีครับผม
แต่ว่า
ฮิตยอดฮิต
ยอดฮิตเลยสาขานี้ดีมาก แล้วมีร้านยำอร่อยฮะ
โอ้อาหาร facility เต็มครับผม
ถูกต้อง แต่ว่าพอช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปเลย
กินกันฉุ
แต่อยู่บ้านก็ยังมีระบบ
Online learning at home เรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ at home สักอย่าง
Learn anywhere Learn anywhere
ครับ anywhere anywhere
Learn anywhere ก็ช่วยเรานะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถผจญกับ ที แคส หกสี่ ได้ โอ้โห ดีมากๆ
เกินไปเฮ้ย
แล้วก็ แน่นอนครับ สมัยคิดถึงเลยนะครับ ฟิล เรียนจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ แปดโมงเช้ายัน ห้าโมงเสร็จปุ๊บ
หมายถึงเรียน
<laughs> นอนเล่นที่โรงเรียนที่โรงเรียนเรียนที่โรงเรียน แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่ลืมที่จะมาเรียน on demand แต่ว่าคณิตศาสตร์เราไม่ได้เรียนที่
เกิน
on demand นะครับ คณิตศาสตร์เราเรียนที่ A level เฮ้ย ไม่ได้เรียนที่
โอ้
on demand
อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่
อ่าคณิตศาสตร์เราเรียนที่ A level
โอ้โห ของจริงครับของจริง
อ่าเรียกได้ว่าเรามากดคำว่ารู้จักโอเคครับ ในซูมแชร์หน้าจอได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนจะแชร์หน้าจอแล้ว ทักทายพี่ๆแต่ละคน
เป็นข้างล่างเลยครับเคยเรียนกับใครบ้างแล้วติดใจใคร นี่
อ่าคุณชอบใครคุณคอมเมนต์เลยครับ
เป็นร่วมกิจกรรม
share screen โอเคครับผมนี่ โอเคเราไปที่คำว่ารู้จักออนดีมานด์รู้จักอาจารย์อาจารย์ทั้งหมดอาจารย์ทั้งหมด อาจารย์ทั้งหมดนะครับรู้จักอาจารย์ของออนดีมานด์นี่คนนี้ครับที่ทำให้เราทำคลิป
นี่หอ
คุณสุธีอัศววิมลหรือพี่โหน่งเนี่ยของเรา
Founder
สวัสดีครับ น้องๆ พี่โหน่งออนดีมานด์นะครับ
อ่าเป็น founder นะครับผมอีกคนนึงคิดถึงมากเลยชอบเล่าเรื่องผีนี่ครับผม
โห ชอบมากครับพี่เต้ย
ดรไพฑูรย์คงเสรีภาพถูกใจเลยครับคนนี้รักนะ จุ๊บ
เทพมากครับเทพ
สอนสอนฟิสิกส์ดีคนนี้คนนี้เทพมากครับแล้วก็ นี่พี่เกรซพี่เกรซพี่เกรซอ่ะโอป้าเกรซ
นี่อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะ
ก็ต้องไม่ลืมที่จะอะไรฮะ แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับนะ
อย่าลืมไปฟันก่อนนอนคนนี้ใช่เลยแล้วก็พี่เฟรนภัทรพล ไพศาลพานุมาตรนะครับชอบมากพี่คนนี้ จำได้
ของจริงอ่ะ
ของจริงแต่ว่าจริงนี่ founder
อืม
founder ตัดมานะครับคณิตศาสตร์ของเรา A level ต้องนี่ครับ พี่แท็บภาคภูมิอารามวารีกุลแล้วก็นี่พี่ปาด สอนดีทั้งคู่เลย มาที่พี่เคน
เกินเกินเกิน
พี่เคนนะครับเคมีเลยพี่เคนอันนี้ผมไม่ทันพี่หมู ใครอะกดเลย
เราแก่แล้ว
อ๋อพี่หมูสอนสอบเข้ามหนึ่งครับไม่ทันครับผมเริ่มเรียนมมหนึ่งครับผม
รอ ผม ผมเริ่มนานแล้ว
อันนี้พี่วิเวียนนายแพทย์
โอ้โห number one
วีรวัฒน์อเนกจำนงพรเรียกได้ว่าเก่งมากแล้วเล่าเรื่องต่างๆนะสนุกมากครับแต่ว่าคือเรียนกี่ปีเนี่ยพี่วิเวียนบอกว่าอาจจะมีเรื่องเล่าต่างๆนะครับทุกคนเลยครับฟังไม่เคยจบครับหมดคอร์สก่อนจบม หก แล้วครับ เรื่องราวต่างๆที่ฟังของพี่แต่ละคนเนี่ย
หมดชั่วโมงก่อน
ได้ครึ่งหนึ่งอันนี้แกะเชื่อมโยงพี่แมนแจ๋วเลยมีอะไรนะอีโมจิเป็นไอโม่งแต่ละตัวจำได้ ประถมศึกษานี่ไม่ได้เรียนสักคนเลย
ไอ้โม่ง คนนี้แก่เกินครับ
นะครับ พวกเราแก่เกินซะแล้วครับมีพี่ชัว
เป็น new gen แล้ว new gen
เป็น new gen นะครับรุ่นใหม่ฝากรุ่นใหม่มาคอมเมนต์กันด้วยว่าพี่ชัวพี่ปาล์มพี่ตั๊กแล้วก็พี่วาเนี่ย สอนเป็นยังไงบ้างอันนี้อยากรู้จริงๆครับฝากหน่อย อันนี้ on demand partner ซะด้วย เป็น partner ของ
นี่
on demand เพียบเลยครับเรามาดูกัน
โอ้เยอะแยะมากมายครับ
อันนี้อาจารย์ปิงอันนี้ไม่ผมไม่ได้เรียนนะครับพี่ฟาโรส มีครูโก้โรงเรียนนครสวรรค์สอนเสริม กวดวิชาเฉลิมวิทย์ครูกายป๊อกสนะสนามชันติวเตอร์โนเลดอะคาเดมี่โหนี่คือ on demand โคเพียบเลยครับอันนี้หงเหล่าซือนี่ภาษาจีนอันนี้ผมเคยกันจะเดินเข้าอยู่
โอ้ เยอะมาก
Art Studio ถ้าไม่ผิดอันนี้สอนแพทย์สถาปัตย์นะครับผม
มีทุกศาสตร์จริงๆครับ
โอ้ มีทุกศาสตร์แต่ผมเออผมจำได้ว่ามีนี่ด้วยนี่นี่นี่ทุกคนอันนี้เจ๋งเจ๋งเลย
สถาบันนี้
นี่ เมื่อการเงินกลายเป็นทักษะยุคใหม่ที่เทียบเท่าวิชาวิทย์คณิตโค้ชหนุ่มมันนี่โค้ช
เฮ้ย โห นี่มันเทรนด์แห่งยุคใหม่แล้วทุกคน
ใช่แล้วครับ
การเงินเข้ากับวิทย์คณิต
นี่คือสถาบันกวดวิชาที่ มีแบบ mindset ที่ดีมากนะครับผมนี่โค้ชหนุ่มโผล่มาเลยครับ
อินเทรนด์ที่สุดแล้วไม่มีที่ไหนทำครับ มีโค้ชหนุ่ม
ครับผม โค้ชหนุ่มนี่อ่า ออนดีมานเรียนเจ็ดชั่วโมงเรียนประถมเรียนรหัสแพทย์ รหัสวิศวะ เอ๊ะจะมีอีกอันหนึ่งนะใกล้ๆกับออนดีมานเดี๋ยวขอ Ignite Ignite ใช่ไหมฮะ Ignite นี่เป็นในภาคส่วนของโรงเรียนอินเตอร์
อินเตอร์อินเตอร์สายอินเตอร์จัดได้ครับ
สายอินเตอร์มาจัดเลยอ่ะ เปิดให้ดูกันเลย นะไหนอ่ะ
นี่โอ้โหอย่างกับเป็นสปอนเซอร์
นี่ยังกับเป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ถ้าโอ้โหระบบคุยกับเจ้าหน้าที่เด้งขึ้นมาทันที ระบบดีมากครับผม
นี่ พี่แสนดีมาต้อนรับเลยครับพ่อ
พี่แสนดีออดิมายมาต้อนรับถึงใน Ignite นะครับทำงานข้ามเลย นี่ครับผมพี่กอล์ฟ chemistry โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้สอนเคมีนะครับสอน chemistry ด็อกเตอร์พี่กั๊กสอน
เฮ้ย มันเกินไป
Biology แล้วก็ English Proficiency อ่าผมอ่านถูกแหละ พี่พัฒสอน Mathematics
เอาวิชาอะไรเกินไป
พี่เกตสอนฟิสิกส์อุ้ย เดี๋ยวนะ
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับไปรู้จักอาจารย์แป๊บ เฮ้ย คนนี้พี่เกตนี่โหอันนี้ใส่สูทเลย
โอ้ ทั้งไทยทั้งอังกฤษ
ก็ต้องไม่ลืมที่จะอะไรฮะ แปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับนะ
อันนี้เป็นพี่แพทริก เป็นวิชา
number one
English Proficiency แล้วก็มีดรพี่เทมดรพี่เทมด้วยครับสอน Biology Learn Corporation
Learn Corporation
ฮะชื่อนี้ทุกคนอาจจะไม่คุ้นแต่คือเป็นบริษัทใหญ่ของทาง On Demand ซึ่งคนที่บริหารจัดการก็คือ
พี่นง
สวัสดีครับ น้องๆ พี่โหน่งออนดีมานนะครับ
นี่ครับโอ้ เราเป็นสูง มาก
number one ซี อี โอ
ตอนนี้นี่ครับ On Demand นะครับทุนเปลี่ยนชีวิต
มีทุนด้วยครับโอ้โห
ขอกันได้นะครับถึงหนึ่งหมื่นทุน
ของจริงจริง
อันนี้ The Leader มัน
เรียนตลอดชีวิตเลยโอ้โห lifelong
เราไปที่ธุรกิจและบริการของของ
ทุนดีครับผม
นี่ครับธุรกิจและบริการของทาง Learn Corporation มีทั้ง On Demand Learn Education Learn Anywhere Studio
นี่
เฮ้ย
สกูดิโอ
Pcaster โอ้ใช้ในการคำนวณคะแนน
พี่น็อตพี่น็อต
สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter ในวันนี้นะครับ เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยคงอยู่ในเทศกาลของการที่พยายามจะหาคณะหรือสาขาต่างๆ เพื่อใช้ไปจัดอันดับในขอให้เลือกแล้วติดตั้งแต่อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่น็อตก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย
พี่น็อตครับผม ด็อกเตอร์พี่น็อตก็อยู่ทางตรงนี้นั่นเองนะครับผมและยังมี Ignite โรงเรียนสาธิตพัฒนาฝ่ายมัธยม
เกินมัธยมยังมา
Learn Neo Learn O Life แล้วก็ Money Class Money Class ที่ผมรู้เลยว่าต้องเป็นของใคร
เฮ้ย
เบิ่งเลยสิครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ
อุ้ย เห็นตัวนี้ก็รู้แล้วครับ
นี่โอ้โห
โค้ชหนุ่ม
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี นะครับผม
โค้ชหนุ่มจักรพันธ์เอ้ยจักรพงศ์
จักรพงษ์เมธพันธ์ใช่ป่ะถูกป่ะ
ไม่ใช่ ใช่ เป็นจักรพันธ์ไม่พงศ์ครับ
จักรพงษ์เมธพันธ์ถูกถูก ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะครับ
สวัสดีครับโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ครับเพจ Money Coach ครับฝากติดตามเพจ Money Coach ด้วยนะครับ
รักนะครับรักโค้ชหนุ่มนะครับผมชอบดูมากเลยนะครับโค้ชหนุ่ม
อืมได้ความรู้ครับ
นี่ยิ่งกว่านี่คือโปรโมทจะยิ่งกว่าสปอนเซอร์อะครับผม ก็
เขาจ้างเรายังไม่โปรโมทขนาดนี้
ครับผมแต่ที่เขาไม่ได้จ้างนะครับอันนี้พูดจากใจเพราะว่าความคิดถึงสมัยก่อนเรียนทุกเรียนบ่อยๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอกันแล้วเรียนออนไลน์มหาลัยแล้วก็คิดถึงบ้างเล็กๆน้อยๆ ถึงแม้เราจะเป็นเด็กที่เรียนที่วิสุทธ์กินยำ facility ดี แต่ก็มีความคิดถึงบ้างครับคงมันถึงเวลาครับผมที่จะต้องจบคลิปก็
เวลาปิดคลิป
หาก อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยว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 ผมขอทักทายหนึ่งล้าน subscriber ของผมก่อน
นี่เดี๋ยวมาแน่นอน
ตอนนี้อาจจะยังไม่มานะครับแต่ผมเชื่อว่าหลังจากดูคลิปนี้จบหนึ่งล้าน subscriber กดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็มากดนะครับล้าน subscriber กดช่อง TUTOR-CREATOR เสร็จแล้วอย่าลืม เอฟ ซี Mix ขึ้นตัว ไอ
นี่ตัวไอเป็นร้อยอันแล้วครับ กดกันไม่หวานไม่หวาน
แต่กดเถอะครับ
เฮ้ยไม่หวานไม่หวานอะไรก็ไม่รู้
เพราะเราให้แต่ความรู้ดีๆ
นี่
แล้วก็
ความรู้คู่ความหา
ถูกต้องครับผมความรู้คู่ความฮาแฟนคลับหนึ่งล้าน
เกิดนะเกิด
subscriber ของผมแล้วก็พี่โหน่งออนดีมานรวมถึงพี่ๆออนดีมานทุกๆคนนะครับผมแล้วก็แฟนคลับหนึ่งล้าน subscriber จะฝากอะไรอีกไหมครับ เอฟ ซี Mix
ฝากระวังตัวด้วยครับจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังมีอยู่ดูแลสุขภาพครับทุกคน
โอเคครับผม
ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกาย
ออกกำลังกายกันนะ
เดี๋ยวช่วงนี้มีออกกำลังกายด้วยนี่
ใช่ครับไปดูกันได้นะครับเต้นแอโรบิกห้านาที
ดังที่สุด
กดที่ตัว ไอ ครับผม
นี่โอ้ ตัวไอเป็นพันตัวครับตอนนี้
โอเคครับผมอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับขอโปรโมทคลิปดูตอนท้ายนะครับเดี๋ยวจะมีพี่วายโยมาสอนเรื่อง Bitcoin
นี่โอ้โหอย่างกับโค้ชหนุ่มอย่างกับโค้ชหนุ่ม
ครับผม อ่ะ
New Gen Money
สวัสดีครับ ผมโยนะครับ ผมเป็นเพื่อนของ TUTOR-CREATOR ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin แบบสั้นๆ คร่าวๆนะครับ
แล้วก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับถึงเรื่องของถึงพี่โหน่งแล้วก็ถึงออนิมานแล้วก็ ไม่แน่นะครับผม ไม่แน่ครับบอกไว้ก่อนว่าไม่แน่โปรเจกต์อะไรเดี๋ยวมาทีหลัง TUTOR-CREATOR สำหรับวันนี้
TUTOR-CREATOR
ถูกต้องครับผม
เปิด บริษัทใหม่
ขอให้ได้ไลฟ์ sub ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายหนึ่งล้านวิวที่ดูเลยครับนี่โอ้โห
ครับผมบ๊ายบายหนึ่งล้าน sub นะครับบ๊ายบายทุกคนครับดันให้คลิปนี้ถึงสิบล้าน subscribe นะครับหากคลิปนี้ถึงล้านวิว เอฟ ซี Mix โกนหัว
โอเคครับ
ครับครับ
สปอนเซอร์ปูผมอย่าลืมครับเดี๋ยวโฆษณาให้แบบนี้นะครับ
สปอนเซอร์ปลูกผมด้วยอ่ายิ่งกว่านี้ด้วยครับถ้าเป็นสปอนเซอร์ปลูกผมที่ต้องการ
นี่ อย่าลืมดูวายโยนะครับ
โอเคครับผม
Bitcoin Master
คอยมาสเตอร์บายบาย
ไปครับ นี่เห็นมือด้วย